หลวงพ่อครับวันนี้มาเข้าพบกับพนักงานสอบสวนปปปมีเรื่องร้องเรียนอะไรยังไงบ้างกับปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นที่วัด
ก็ท่าน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคงจะเห็นที่วัดบางคลานนะวัดหลวงพ่อเงินณขณะนี้อาตมาจะเข้าวัดแต่ละครั้งถ้าจะเข้าไปเนี่ยเขาจะปิดวัด ฉะนั้นเมื่อมีการปิดวัดอาตมาก็เดือดร้อนไม่สามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้ ในวัดบางคลาน ฉะนั้นจึงมาร้องเรียน ที่ปปป.ให้ท่าน
เดินทางมาร้องเรียน
จรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาและมอบหมายให้ท่าน
ทาง
ไปดูแลเรื่องวัด
เพื่อขอให้เข้า
ในวัดบางคลานเจริญพร
ที่ผ่านมาก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแต่ก็เหมือนยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับอยากให้เล่าตรงนี้หน่อยว่าเป็นยังไงที่ผ่านมา
และมีการมอบอำนาจ ให้ดำเนินการ ในรายละเอียด
ที่ผ่านมาเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายรัฐเนี่ยเข้าไปมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร แล้วก็หน่วยงานราชการท่านนายอำเภอโพทะเลแล้วก็ สถานีตำรวจภูธรอำเภอโพทะเลก็จะเข้าไปแต่ว่าไม่สามารถที่จะเข้าวัดได้ <coughs> เมื่อจะเข้าวัดทุกครั้งเนี่ยเขาจะรู้ก่อนล่วงหน้า เมื่อรู้ก่อนล่วงหน้านี้เขาจะปิดประตูวัดไม่ให้ทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าวัดและอาตมาเนี่ยเข้าวัดไม่สามารถที่จะเข้าวัดได้และจะมีการปะทะก็หมายถึงว่าเมื่อจะเข้าวัดเนี่ยจะมีการยิงหนังสติ๊กบ้าง ทำร้ายร่างกายทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอโพทะเลก็ดีปลัดจังหวัดก็ดีหรืออส.ก็ดีมีสหก็ดีที่ผ่านมา และบางครั้งก็ปิดวัดเฉยๆก็ไม่ให้อาตมาเข้าวัดเลยจึงไม่สามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้ฉะนั้นในวัดมีความเสียหาย หลายอย่างและเมื่อหลังจากเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ท่าน สุรเชษฐ์หักพานบิ๊กโจ๊กเข้าวัดไปแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะมีการปิดวัดต่อเนื่อง คืออาตมาไม่สามารถที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ 23 เนี่ยเขาก็มีการ บุกรุกเข้าไปครอบครองวิหารหลวงพ่อเงิน นะณขณะนี้ กลุ่มบุคคลเหล่านั้นนะคือใช้อำนาจที่ไม่นอกกฎหมายอำนาจป่าเถื่อนนะฮะเข้าไปดูวัดวาอารามกันเอง อาตมาเองก็เคยคุยกันธรรมดาอยู่ในช่วงแรก ที่เข้ามาครั้งแรกเลยก็ว่าได้รับมอบหมายจากทางสวสนช.เข้ามาหาท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วมาหานายอำเภออาตมาเองแล้วก็เห็นดีด้วยว่าถ้าเกิดหน่วยงานราชการ หรือนักการเมืองที่จะเข้ามาร่วมกันตรวจสอบทรัพย์สินของวัดอาตมาก็มอบหมายให้ตั้งให้เป็นประธานตรวจสอบแต่ อยู่มาภายหลังนั่นก็คือทำอะไรไม่จริงจัง แล้วก็ปล่อยปละละเลยไปจนมันไม่สามารถที่เราจะรอได้เพราะว่ามันมีการตรวจสอบไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็จึงปลดเขาออกจากการตรวจสอบ ทรัพย์สินของวัด
ทางเพจ
ปปป.นี่จะเข้าไปแก้ปัญหาได้ คือมอบหมายให้ท่านจรูญเกียรติปานแก้ว ท่านไปดูแล จะมอบหมายให้ไปดูแลในอาตมามอบหมายให้ไปดูแลในเรื่องของวัดเลย
ทำหนังสือมอบอำนาจเลย
ทำหนังสือมอบอำนาจให้ท่านไปดูแลในเรื่องของวัด เจริญพร
มีใครอยู่เบื้องหลัง ชาวบ้านกลุ่มนี้บ้างไหมครับ หรือผู้มีอิทธิพล
ก็ถ้าเราจะเห็นได้ว่านะ ก็คือตั้งแต่ วันที่ 1 ตุลาคม 2561 เป็นต้นมาเนี่ยก็คือแกนนำก็คือท่านสวกิติศักดิ์นะท่านเป็นแกนนำอยู่แล้ว แล้วยังมีกลุ่มของท่านก็หลายคนนะ หลายคนอยู่ เราให้ คือให้รายละเอียดทางบปก.ไปหมดแล้วว่ามีใครบ้าง อยู่ที่อยู่เบื้องหลัง
เคยได้พูด
เถรสมาคมก็คืออาตมาเองอยู่ภายใต้ปกครองของเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัด และมีเจ้าคณะภาค และก็เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ แต่ในจังหวัดพิจิตรจริงๆแล้วก็มีท่านเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรนะ ท่านก็สอบถามอยู่ตลอดเวลาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มาก เพราะว่า คือเหตุการณ์มันบานปลายนะเหตุการณ์มันรุนแรงกว่าที่เราจะทำอะไรได้ เพราะว่าเราอำนาจของสงฆ์ไม่มี นะอำนาจของสงฆ์นี่ไม่มีอะไรเลย ก็คือมีก็คือเป็นเหมือนกับเสือกระดาษทำอะไรจะเขียนอะไรไปหรือจะประกาศอะไรไปเขาก็ไม่ไปทำตามอยู่แล้ว เลยก็ทำอะไรไม่ได้
ต้องมาใช้อำนาจ
เป็นผู้ได้รับมอบอำนาจนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเรา จะพยายามดำเนินการจากเบาไปหาหนัก ก็คือ เราจะพยายามขอเจรจากับคู่ขัดแย้งนะครับ ทั้งสองฝ่าย นะครับ มานั่งพูดคุย หาข้อตกลงหาข้อสรุปกันนะครับ อยากจะให้ เรื่องทั้งหลายเนี่ยมันจบด้วยบนโต๊ะในการเจรจา แต่ถ้าการเจรจาไม่ประสบสำเร็จเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยว ทางเราเนี่ยก็จะต้องให้หลวงพ่อเนี่ย ถอยไปนะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของ
ต้องกับ
กฎหมายกับผู้บุกรุกหรือเจ้าหน้าที่ที่เข้ามา
ถามแล้วไม่ได้ไม่กล่าว
ที่เข้ามา รบกวนสิทธิ์ของวัดนะครับ